สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ของร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สาขาหนึ่งของเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ คันนี้นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้า MU 5702 นะคะ คันนี้นะคะ MU 5702 นะคะ ปลายทางนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ลูกค้าซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ ลูกค้าซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ ลูกค้าชื่อคุณสุทัศน์มีแสงนะคะ คันนี้นะคะ ขายในราคาที่ 670,000 บาทนะคะ ขายในราคา 670,000 บาท ลูกค้าดาวน์มาที่ 50,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นแถมให้เลยนะคะ ใบดันดินหน้าแล้วก็เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ เครื่องตัดหญ้าขนาดใหญ่นะคะ 1.60 เมตรนะคะ คันนี้นะคะเก็บงานให้แล้ว 100%นะคะ ก่อนส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ ส่งเอกสารเข้ามาจองนะคะ แล้วก็สินเชื่ออนุมัติลูกค้าค่อยวางเงินมัดจำนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ สวยๆเก็บงานให้รอบคันนะคะ ติดสติกเกอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ หรือว่าตรงฝาครอบเครื่องนะคะ เครื่องตัดหญ้าก็เก็บสีให้ใหม่แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถซื้อผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมสินค้าจริงนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมที่สำนักงานใหญ่นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทร 0942640798 ค่ะ 0981255301 ค่ะ 0858529515 ค่ะ ติดต่อสำนักงานใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ 0952503888 ค่ะ สนใจรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทุกที่ทั่วไทยนะคะ เรียกใช้ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ